ถ้าเรายังซิงอยู่ คือยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีการใช้งานเลยหลายๆปีเนี่ย จะส่งผลต่อร่างกายยังไงหรือเปล่าคะ
มันไม่มีการอุดตันค่ะแต่
<chuckles> ค่ะ
ในประสบการณ์ของการตรวจภายในนะคะ ถ้าไม่มีเพศสัมพันธ์เลย ช่องคลอดมันไม่ขยายค่ะ ก็คือมันจะตีบ
อืม
การตรวจได้ยาก
ค่ะ
และเมื่อหมดประจำเดือน ช่องคลอดปิดไปเลยก็มี แต่ก็ไม่มีอันตรายอะไร ก็คือช่องคลอดตีบไปเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะคะคือคนที่ไม่มีเพศสัมพันธ์เลย ก็คือไม่เคยถ่างขยาย ตัวช่องคลอดเนี่ย
อื ม
อายุมากขึ้นมันตีบไปได้ ไม่ใช้งาน
ค่ะ
เหมือนคุณผู้ชายที่ไปทำอวัยวะเพศเป็นเพศหญิงนะคะ ก็สังเกตว่าทำปุ๊บ
อืม
แพทย์ก็จะให้ขยาย
อาค่ะ
ถ้าไม่ขยายเดี๋ยวมันตีบนะคะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นก็จะคล้ายๆกันเลยคืออายุมากขึ้นบางทีมีการอักเสบมีอะไรตีบไปเลยนะคะ
อืม
รวมถึงการที่รักษาโรคมะเร็ง เช่นมะเร็งปากมดลูกนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ตีบได้ ก็จะต้องมีการถ่างขยายช่องคลอดนะคะ แต่ถ้าสมมติเรายังมีประจำเดือนแล้วมันมาตีบมาอะไร อันนี้ก็จะทำให้เกิด ของเสียข้างอยู่ข้างในนะคะ ก็การติดอักเสบติดเชื้อข้างในได้
ค่ะ อ๋อ
สรุปว่านะคะ ถ้าไม่ใช้ ในวัยสาวๆนี่ไม่ต้องกังวลค่ะ
<chuckles> ค่ะ
หรือว่าถ้าช่วยตัวเองก็ถือว่าเป็นการใช้ช่องคลอดแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถทำได้นะคะ ก็ทำให้อวัยวะเพศหรือว่าช่องคลอดเราเนี่ยมันปกติดีมากขึ้น ก็มีการหด
ค่ะ
มีการเกร็งของกล้ามเนื้อช่องคลอด
อืม
กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน
รักคืออะไร